มาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเปลี่ยนใบ หินเจีย4 นิ้ว ดูที่ไม่ต้องใช้กุญแจจับอะไรเลยใช้มือเปล่าๆเพียงกดตัวนี้ แล้วก็หมุนนี่ เนี่ยกดด้วยนิ้วโป้ง ล็อก ทางที่ก็ต้องใส่ถุงมือผ้าหนึ่งหน่อยหนึ่งอันนี้ไม่ต้องใส่อะไรครับเพราะช่างเล็กชำนาญงานแล้วหมุนเลย นี่ไง ทีนี้เราจะเอาใบตัดกระเบื้องใส่ มันจะใส่แบบ หน้าเดิมไม่ได้นะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม มันหลวม เราก็ต้องมีเทคนิคในการใส่ว่าจะให้มันแน่นยังไงนะ ดึงนี่ออกมา พลิกกลับข้างเนี่ย ใส่เอาข้างนี้ขึ้นมาเอาข้างล่างขึ้นมาข้างบนเอาข้างบนไปข้างล่าง แล้วก็ใส่ใบเข้าไป เห็นไหมมันก็จะลงล็อกมันพอดีเลย ง่ายแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ มันก็จะมีด้านนูน กับด้านเว้า เราจะต้องเอาด้านเว้าลงไป หาใบ เอาด้านนูนขึ้นมาแบบนี้ เนี่ย มันหมุนอย่างเงี้ยมันก็จะไม่แน่นเห็นไหมมันจะไม่แน่นมันหมุนตามแล้วก็กดที่เดิมกดตัวนี้ กดให้มันล็อกเนี่ย แล้วก็หมุน เนี่ยแค่นี้ ทางที่ต้องเน้นว่าต้องใส่ถุงมือนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือช่างเล็กสาธิตวิธีการทำให้ดูเฉยๆเลยที่ไม่ต้องใส่ถุงมือ เนี่ยแค่นี้เองง่ายๆ เสร็จสำเร็จเสร็จงาน จบ เจอกันคลิปนะครับที่นี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ